อ่ะน้องโกรันก่อนจะกลับบ้านลูกคุยอะไรกับแฟนคลับหน่อยเร็ว
อืมขอบคุณนะคะ วันนี้ทุกคนน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้านะคะ เดี๋ยวอาทิตย์นี้ก็จะพักผ่อนให้เยอะกว่านี้หมายถึงว่า จะให้หายแบบหายเลยไวๆนะคะ ก็ ฝากติดตามด้วยนะคะ ป๊าป๊ามารับค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่วันนี้อุตส่าห์เข้ามาอยู่ดูด้วยกันนะคะ ทุกคนก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ รวมถึง คนรอบข้างหรืออะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้คนไม่สบายกันเยอะนะคะ อากาศไม่ค่อยดีพี่เดียวก็ไม่สบายเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ครับ เนาะหนูก็รักษาตัวนะลูกอืม
ค่ะก็ ทุกคนด้วยนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อ่ายิ้มหน่อยเร็วยิ้มหน่อยส่งท้ายให้แฟนคลับเลยเร็ว หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งล้าน หนึ่งล้านหนึ่ง โอ้โหวันนี้ทำลายสถิติมากๆโกรัน โอเคครับสวัสดีทุกๆคนนะครับก็เนาะแคปหน้าจอหนึ่งรูปหนึ่งโกรัน มองนี้หนึ่งสองหนูนู่นมานู่นมานู่นไม่ต้องมองหนึ่งสองสาม โอเคอ่ะแคปไว้เป็นที่ระลึกครับวันนี้นะขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี น้องโกรันทุกคนนะครับก็ผมนะครับมีหน้าที่ดูแลน้องเนาะวันนี้โอเคไหมสนุกไหม <laughs> ไม่ไหวแล้วตาจะปิดแล้วนะขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับขอบคุณทางน้องโกรันขอบคุณ ทุกๆกำลังใจนะที่ให้น้องนะแล้วก็ขอบคุณทุกๆบิดที่มาช่วยเหลือกันวันนี้นะครับวันนี้นะผมเดียวก็ต้องขอบคุณพี่ทุกท่านแล้วก็ต้องลาทุกคนไปก่อนถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดพูดอะไรไม่สุภาพต้องขออภัย
ใช่ ใช่
เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ สองพัน สองพัน ขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับอ่ะไปก่อนนะครับพี่ๆครับบ๊ายบายแล้วเจอกันฝันดีครับ